ติล่ะ เดินเล่นไปไปไปเดินเดินเดินไปเดินไป มาเร็วเร็ว บรรยากาศพี่น้อง พานางหมูหันมัดยางอ้อนอยากออกมาย่างเพิ่นกำลังสิเฮ็ดฝายแม่พี่น้อง พุ่นละกว้างไปพุ่นละที่นี่ก็สิมีบรรยากาศวิวให้เล่น ปกติเป็นเขื่อนเพิ่นสิมาเฮ็ดฝายเพิ่นมีโครงการเนาะจ้ะเนาะพุ่น ทางพุ่นก็สิอ้อมไปไกลเด้พี่น้องสุดพุ่นเลย เพิ่นเฮ็ดแล้วนี่ก็สิมีหม่องออกกำลังกาย อ้อมไปเลยนี่อ้อมไปถึงพูนหม่องวัดไกลๆบ่จ้ะเห็นบ่จ้ะเห็นไกลๆบ่นั่นล่ะสุดพุ่นเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ด นางหมูหันอ้อนอยากออกมาย่าง อยากมาเบิ่งแมคโครว่าซั่น เอาแล้วนอนทำไมล่ะคะ เอาไม่เดินบ่เมื่อยบัด <laughs> นางเมื่อยแล้วพี่น้องแล่นหลายรอบแล้วนางเมื่อยอาการมันหนัก เอาเร็วๆไป ไปเดินไป ไม่เอาแล้วเหรอ มาสิ มา เดินมาสิล่ะ ไปเดินอีกไป เดินอีกกี่รอบ ไปเร็วๆเร็วๆ ไปไปไปแม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวรถแมคโคร ไปละไปละไปละแม่ไปละ บรรยากาศเพิ่นกำลังเฮ็ดพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมีหม่องแลนจ็อกกิ้ง ได้มีบรรยากาศ มานั่งเล่นชมวิวงามๆแล้วบัดนี้เพิ่นเฮ็ดแล้ว ตอนนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างเพิ่นกำลังก่อเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ กำลังมีโครงการทำฝายน้ำล้นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ไปแล้ว อ่ะเดินเดินเดินดุมๆแล้วเดินดุมๆก่อน อย่าขี้เกียจออกกำลังกาย จบตาสินอน หมาขี้เกียจไปเดินเดิน อ่ะเดินสิ อ่ะเดินไปเดินไปไป เอาชิงช่อง เอารถชนตูดรถชนตูด <laughs> อ่ะเดิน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 นะ แอลอยากออกข้างนอก อยู่แต่ในบ้านหลาย แมคโครเพิ่นกำลังเฮ็ด กว้างเลยพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอ้อมไปพูนถึงพุ่นละสะพานพุ่น อะจิกกิ้ว ออนไลน์อะรู้ไอหมาขี้อ้อนเอา เอาหยังพุ่นตาตีไปใส่
ไปรอหน้า
อ๋อ
อย่างมาเฝ้าอย่างนี้
บ่ <laughs> ไอ้หันอยากมาเล่นแน่ๆไปหาเพิ่นละบาดนี่ ไปหาเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะมาแม่เพิ่นตีเด้นั่นเพิ่นจับไปจี้เด้ มาเร็วๆเร็วๆ คณะวุ่นวายเมื่อบ่บัดนี้เมื่อบ่ เมื่อยแล้วก็อยากเมื่อ นอน <laughs>
เขาหลอกงามเนาะ
เออ เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นบ่ เอาตีบ ฝายน้ำล้นบ่
เออ
เออ บัดนี้มีอันหม่องนั่งเล่นแล้วเนาะ หม่องออกกำลังกาย งามเด้ล่ะเนาะ วิว
งามแล้วเขาหลอกแล้ว
บัดทีนี้เฮามาเฮ็ดกระต๊อบน้อยได้อยู่บ่นี่
เฮ็ดอยู่หน้า
ใส่ เออ เบิ่งนาเอาตีบตัว ถึงนาเจ้านำเนาะ
แม่นเบิดแล้ว
เออ ย่างไปอ้อมได้เนาะ โอ้ มื้อหน้าก่อน ไปเฮ็ดกระต๊อบน้อย นั่งชมวิว บรรยากาศดีๆ ยามแลงๆ เนาะ เขากำลังเฮ็ด เขาเฮ็ดเอิ้นว่าหยัง เอาตีบ ฝายบ่ ฝายน้ำล้นบ่
เป็นฝายนะ เป็นฝาย เขาเฮ็ดประตูปิดเปิดอยู่
โอ้ มีประตู ประตูปิดเปิดก็สิอยู่หม่องสะพานพุ้นละเนาะ โอ้ โอ้ ตาย พ่อใหญ่ตีบเฮ็ดรีสอร์ทอยู่หั่นเลยอะ
เนาะ
เฮ็ดบ่เฮา เฮ็ดบ่ เนาะ เนาะ โอเค โอเค จังคุยกัน เฮ็ดรีสอร์ทกลางนาเพิ่นว่า เอานางอ้วน <laughs> เธอเป็นอะไรคะ ว้าย เธอเหนื่อยแล้ว เอา เหนื่อยแล้วบ่ นางอ้วนเหนื่อยแล้ว <laughs> พี่น้อง อันเพิ่นสิเฮ็ดฝายว่าซั่น อันเฮ็ดฮอดพุ้น ฮอดนาลาว นาใหญ่ตีบ คนฮู้จักกัน บ้านเฮือนติดกันล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยแวะถามไถ่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกว้างเฮ็ดยาวเลยพี่น้อง เฮ็ดงามย่าง บัดนี้ก็สิได้มีอันหม่องย่างหม่องแล่นเล่นออกกำลังกายแล้ว แต่ปกติสิเป็นน้ำเต็มฝั่งเด้จ้ะพี่น้อง แถวนี้สิเป็นป่าเด้ คลิปเก่าๆ หนิงเคยลงอยู่เนาะจ้ะเนาะ คลิปแรกๆ ที่หนิงเฮ็ดยูทูบใหม่หั่นเนาะค่ะ ก็สิเป็นป่า เดี๋ยวนี้แปนเอิดเติดพี่น้อง อันชวนพ่อใหญ่ตีบว่าอันไปฮอดนาลาวหั่นว่าไปเฮ็ดอันรีสอร์ทกลางนากัน เว้าหยอกกันขำๆ พี่น้องบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ พอได้ไปนั่งเล่นเย็นๆ หดผักหดไหล เพิ่นเฮ็ดงาม เพิ่นสิมาเฮ็ดฝายน้ำล้น มีประตูปิดเปิดว่าซั่นเนาะ แมคโครเพิ่นกำลังสิเริ่มเฮ็ด พุ้นป่าพุ้นกะใบอันยางกำลังสิเปลี่ยนสี กำลังเปลี่ยนสีพี่น้อง งามบัดนี้ เดี๋ยวสิอันมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังขุดดินขุดหยังเนาะ ก็มีหม่องให้ย่างนี่ หม่องให้แล่นออกกำลังกาย นางอ้วน <laughs> อาหมูหันจ๋า เหนื่อยแล้วเหรอลูก ไหว เมื่อยแล้วพี่น้อง เหนื่อยหรือยังคะ เอานอนแอกแลกบัดนี้ หมูหัน หมูหัน กลับบ้านยัง กลับบ้านบ่ อันสิเป็นโครงการของ ประมาณน่าจะเป็นโครงการของพวกไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าอันนี้คิดว่า เพราะว่า ดินนี่เพิ่นเป็นดินไฟฟ้า ดินของพวกอันไฟฟ้าเพิ่นมาอันนี้เนาะ เพิ่นก็น่าสิมีโครงการมีอิหยังของเพิ่นสักอย่างนะเฮ็ด แต่ว่าก็ดีเด้ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็สิได้มีวิว มีอิหยังบรรยากาศงามๆเนาะจ้ะเนาะ ฮิมน้ำฮิมหยัง อันคือจั่งริมมูลจั่งซี้ เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เฮ็ด กำลังก่อสร้าง บ่มีให้ถาม เพิ่นกำลังเฮ็ดงาน พุ้นแมคโครอีกโตหนึ่งก็อยู่พู้น อยู่ไกลๆพุ้นพี่น้อง พุ้นละไกลๆ เดี๋ยวมื้อใดอันมีโอกาสสิไปถ่ายทางพุ้นอีก ยายตีบว่าอันพอดีไปเฮ็ดอันรีสอร์ทกลางนาเพิ่นว่า <laughs> กระต๊อบน้อย เว้าหยอกกันเนาะพี่น้อง บ้านนอกบ้านนา บรรยากาศยามแลงๆก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แมคโครเพิ่นกำลังเริ่มทำงาน ตะกี้นี่เป็นป่าเบิดเด้พี่น้อง เป็นป่าเป็นหยัง ป่าเบิดนั่นเด้ หมู่บ้านหนิงน่ะ บ้านหนิงติดน้ำนี่แหละ นี่ในหมู่บ้านกัน ก็เป็นร้านค้าเป็นบ้านนะ ก็ซอยเข้าบ้านหนิงเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อเช้าพระก็มาบิณฑบาตก็ย่างมาทางนั้นล่ะค่ะ นี่ย่างมานั่นน่ะ แต่ก่อนสิมีต้นไม้ต้นไหลฮก พี่น้องฮกหลาย บัดนี้เพิ่นมีโครงการมาก็ดีคือกันเนาะจ้ะเนาะ พัฒนาดีแล้วก็สิมีหม่องเที่ยว หม่องอันนั่งเล่นนั่งชมวิวยามมื้อแลง ออกกำลังกายจ็อกกิ้งเนาะจ้ะเนาะ อ้อมตั้งแต่พุ้นเด้พี่น้อง อ้อมมานี่ อ้อมไปไกลเติบพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ว่าซั่น โครงการเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ มีโครงการเพิ่นว่าไปเฮ็ดรีสอร์ทกลางนาเพิ่นว่า โอ้ย ไปเฮ็ดอยู่นาเพิ่น เพิ่นว่า <laughs> เอาหมูอ้วนจะกลับบ้านไหมคะ กลับไหม หนูจะกลับบ้านยัง ฮะ จะกลับบ้านหรือยังคะ กลับไหม กิมหัน กลับบ้านบ่นี่ เอาบ่เว้าบัดนี้ ได้มาแล้วบ่เว้าได้บัดนี้ คันอยากมาก็โซ อ่ะ เร็วๆ สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ แม่จะปิดคลิปแล้วนะ เพิ่นเฮ็ดทางกะย่างไป นี่กะท่งนา เป็นกะท่งนาพี่น้อง แนมบ่เห็นดอก เป็นป่าเนาะค่ะเนาะ เป็นท่งนา บ้านเฮาก็เอิ้นนาตีนบ้าน บรรยากาศ กิมหันจ้า หัน สวัสดีค่ะก่อน ดีค่ะก่อนเร็วๆ โอ้ ดีค่ะแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกิมหัน หมูหันเนาะค่ะเนาะ หมูหันขี้เว้าดูขี้อ้อน โอ้โห เพิ่นว่า อ่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ ก่อนสิ ดีค่ะก่อน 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 แม่จะจบแล้วนะ เอาดีค่ะก่อนสวยๆ ทำไหม หนูจะทำไหมคะ โอ้ย ได้ดังใจเบิ่งแมคโคร นั่งแนมเบิ่งรถ สวัสดีค่ะก่อนสิคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกแรงเชียร์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่ฮักหมูหันน้อยๆ ของอีแม่หนิง พากันมาเดินเล่นเนาะจ้ะ ชมบรรยากาศบ้านนอกของเฮา แล้วก็ต้นยูคา ต้นยูคา กระทางไป ต้นยูคา เพิ่นเมื่อย เพิ่นเมื่อย เพิ่นบ่อยากเว้าปานใด อ่ะ สวัสดีค่ะ ให้แม่ก่อนสิ กิมหันค่ะ หัน กิมหัน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว อย่าทำหน้าเฉยๆ พูดด้วยสิลูก พูด <laughs> เมื่อย เว้าบ่ออกพี่น้อง ขอบคุณทุกเม้นทุกติดตามเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ คลิปนี้กะพาหมูหันมาย่างเล่นบรรยากาศบ้านๆ บ้านนอกของเฮานะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกเม้นทุกการติดตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะก่อน ไหนสวัสดีค่ะอีกก่อน เฮ้ กิ้วกิ้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายก่อน <laughs> บ๊ายบายก่อนเร็ว อย่าทำหู บ๊ายบายเร็ว สนใจรถแมคโครพี่น้อง อ่ะ บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายเร็ว เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกับหมูหันคลิปหน้า โว้ยเนาะ